ไปสบายเถอะ โยมโยมรู้ไหมมันเป็นอนันตริยกรรมที่โยมที่ไม่รู้ตัวเลยนะโยมรู้ตัว
ไปสบายเถอะ
โยมรู้ไหมมันเป็นอนันตริอนันตริยกรรมชนิดหนึ่งเลยนะเพราะว่าอะไร ดีตรงนั้นน่ะที่โยมคิดว่าให้เขาไปสบายเถอะน่ะมันเป็นอนันตริยกรรมเลยนะคุณโยมนะมันเป็นมันเป็นปิตุฆาตมาตุฆาตเลยถ้าเป็นพระเนี่ยคือปาราชิกเลยนะคุณโยมอืมเพราะฉะนั้นเราต้องระวังไอ้เรื่องพวกนี้ไว้ด้วยนะคุณโยม
อ่าแล้วถ้าเกิดพ่อแม่เขาสั่งไว้ว่าเออถ้ามันขนาดนั้นแล้วไม่ต้องยื้ออย่างนี้จะบาปไหมคะ
อ่ะสมมุติว่าอาตมาเนี่ยสมมุติว่าทางกฎหมายนะโยมบอกว่ายิงยิงเลยยิงเลยอย่างเงี้ย <laughs> ยิงเลยสมมติว่าอาตมามีปืนยิงเลยเราเขียนคำยินยงยินยอมตกลงกันไว้ยิงเลยอะไรเงี้ยอ่ะทางกฎหมายเนี่ยมันอาจจะดูผิดน้อยลงหรืออาจจะมีผิดบ้างไม่ผิดบ้างแล้วแต่แล้วแต่เคสอะไรเงี้ยแต่ทางกรรมเนี่ยมันไม่ผิดนะโยมต่อให้เขาจะยินยอมหรือไม่ยินยอมมันก็เป็นชีวิตของอะไรชีวิตของเขาคุณโยมปาณาติบาตแปลว่าการยังชีวิตสัตว์ให้อะไรให้ตกล่วงไปอย่างเงี้ยเมื่อเวลาที่เราฆ่าปุ๊บเนี่ยหรือเวลาที่เราทำด้วยความหวังดีตรงนั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นกรรมขึ้นมาได้เพราะมันครบองค์นะคุณโยมนะอย่าลืมว่ามันครบองค์ของปาณาติบาต ถ้าสมมุติว่าในอนาคตมันเกิดเคส sensitive อย่างนี้เกิดขึ้นน่ะโยมอย่าตัดสินใจเช่นนั้นนะคุณโยมพอตัดสินใจคนนั้นปุ๊บมันเป็นอนันตริยกรรมเลยนะคุณโยมกรรมหนักคือฆ่าพ่อฆ่าแม่โดยที่เราแหละไม่รู้ตัวเลยนะคุณโยมแล้วไอ้ตัวกรรมนั้นมันจะตามหลอกหลอนเราเวลาที่เราตายอ่ะก่อนที่เราจะตายเราบอกว่าพระอาจารย์ โอ้ยเผลอทำไปแค่นั้นเองโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจคือแบบคิดว่าหวังดีแต่โยมรู้ไหมเวลาที่มันให้ผลเนี่ยการให้ผลของกรรมเนี่ยกรรมหนักมันจะให้ผลก่อน มันจะมาหลอกหลอนโยมก่อนจะตายอ่ะ มันจะปรากฏให้โยมเห็นเป็นกรรมกรรมนิมิตคตินิมิตให้โยมเห็นแล้วสุดท้ายโยมก็ต้องไปนู่น <laughs> ลงไปข้างล่างก่อน นั่นแหละก็คือมันเป็นเคส sensitive เคสหนึ่งไอ้เรื่องของไอ้เรื่องของกรรมสิ่งเรื่องของกรรมอะไรต่างๆนานาทั้งคลุกรรมคลุกัง ก็ดีหรือพวกกรรมว่าด้วยกิจกรรมว่าด้วยการให้ผลอย่างเงี้ย คลุกรรมอสันกรรมกตกากรรมอจินกรรมอะไรเงี้ยมันมีให้ศึกษาในหลักสูตรพระอภิธรรมแบบละเอียดมากโยมมันจะยกเคสเป็นตัวอย่างเลยว่าอย่างนี้อย่างนี้เคสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยสมมุติว่า เรามีระเบิดอยู่ในมือเงี้ยเรามีในเบิดอยู่ในมือเงี้ยแล้วเราปาไปว่าแล้วเราปาไปด้วยเจตนาว่าเออ ขอให้ทหารตายแค่นั้นเองโดนใครก็ได้ขอให้ตายเถอะ แต่สมมุติว่าในกลุ่มนั้นมีพ่อตัวเองเนี่ย คิดว่ามันเป็นปาณาติบาตไหม เป็นนะคุณโยมมันครบองค์เพราะฉะนั้นบางทีเคส sensitive พวกนี้มันก็มีเหมือนกันเวลาที่เราศึกษาธรรมะเนี่ยอ่ะมาดูกันต่อนะคุณโยมในเรื่องของปรมัตถธรรมสี่
ขอถามพระอาจารย์ค่ะ อย่างสมมติว่าคนไข้เนี่ยเขาไม่ไม่ให้ใส่เครื่องช่วยหายใจ
อืม
แล้วเวลาหมอมาถามเรา เราก็บอกว่าคนไข้เขาไม่ให้ใส่แล้ว
อืม
แล้วก็รักษาตามอาการอย่างเงี้ยบาปไหมคะ ถ้าเขาเสียชีวิต
อืมคือถ้าสมมุติว่าการถอดออกปุ๊บเขาไม่ได้เสียชีวิตเลยแต่มันเป็นการรักษาตามอาการอ่ะ อย่างนั้นมันยังถือว่ามันเป็นเจตนาที่ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นปาณาติบาตนะคุณโยมเพราะว่าสมมติว่าถอดออกปุ๊บแล้วเขาตายเลยอ่ะเขาตายเลยหรือหรือเขาอาศัยสิ่งนั้นเขาถึงเป็นอยู่เงี้ยแล้วโยมถอดออกไปเลยนะเขาตายเลยอย่างนั้นนะเป็นแต่สมมุติว่าถอดออกปุ๊บแล้วรักษาตามอาการเช่นเออต้องถึงเวลาที่ต้องให้ญาติเอาไปดูลงดูแลเงี้ยคือเราไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่บางทีเรายื้อไว้เท่าที่สุดที่เราจะยื้อไว้ได้แล้วอันนั้นก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่
ที่เขาไม่ได้หมายความว่าตอนใส่อะหมายความว่าตอนที่ก่อนที่จะป่วยเอ่อเริ่มป่วยแต่ยังไม่ถึงวิกฤตที่จะต้องใส่
อืม อืมอืม
แต่ว่าหมอจะมาถามก่อนว่าถ้าถ้าวิกฤตเนี่ยคุณจะใส่ไหมเขาจะมาถามญาติก่อนกับคนไข้ก่อนถึงตรงนั้นค่ะ
อืม อืม อืม
ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราบอกแม่พ่อสั่งไว้ว่าไม่ต้องใส่ให้เขาอะพอพอหมอเขามาถามอะ แต่ตอนนั้นพ่อกับแม่ยังไม่วิกฤตนะคะคือมาถามไว้ก่อนพอเห็นว่าอาการมัน
อืม
ไม่น่าจะรอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลูกก็จะบอกว่าพ่อแม่ไม่ได้ใส่แบบเนี้ยจะบาปไหม
อืม
ก็จะไม่ได้ใส่เลยตั้งแต่ อาการที่ยังไม่ได้โคม่าค่ะ
อืม ก็คือพูดถึงก็ถ้าถ้าใส่เนี่ยรอดถ้าไม่ใส่คือไม่รอดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าไม่ไม่แน่ค่ะเขาเขาแค่เผื่อไว้เฉยๆมันจะเป็นแบบนี้ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไม่แน่ อืมเขาแค่เผื่อไว้เฉย
ใช่บางทีก็หายกลับไปอยู่บ้านกันเป็นปีๆก็มี
บางที
อืม
เพียงแค่ว่าดูว่ามันเป็นระยะสิ้นหวังอะไรเงี้ยอย่างพวกโรคมะเร็งหรือว่าโรคเรื้อรังอะค่ะ
ก็ก็ ก็มีหลายหลายเคสนะ
อืมอืม
ที่ที่บอกกับลูกไว้
ก็บางทีตอนนั้นเราก็ต้องดูเจตนาของเราด้วยนะว่าเจตนาเราเนี่ยถ้าสมมติใส่ไม่ใส่เนี่ยเจตนาของเขาเนี่ย ถ้าไม่ถ้าสมมติเขาบอกว่าไม่ต้องใส่แสดงว่าเขาเตรียมใจมาแล้วอย่างนี้ใช่ไหมว่าเขาเออไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องมาดูแลเราต่อไม่ต้องมาเป็นห่วงเราจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของของเขาอะไรอย่างนี้แต่ที่จริงถ้ามันเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันควรใส่คุณโยมเพราะว่าอะไรเราควรเราควรไม่เสี่ยงดีกว่า
ใช่ค่ะพ่อกับแม่
เข้าใจไหมคุณโยมเราควรไม่ไปอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงดีกว่าว่าถ้าใส่ไม่ใส่เงี้ยแล้วเราทำตามคำพูดเขาเงี้ยเหมือนคล้ายๆว่าถ้าเวลาที่เราจะตายเนี่ย ปิดปากเรานะถ้าเวลาเราจะตายแบบปิดจมูกเรานะให้เราตายไปเถอะอะไรเงี้ยแต่บางทีเคสอย่างนั้นนะคุณโยมเราไม่เสี่ยงดีกว่าเราไม่เสี่ยงที่จะ ไปล่อแหลมไอ้ตรงไอ้ตรงที่ว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นดีกว่าเพราะบางทีเมื่อเวลาที่เราใส่เนี่ยเราแล้วเราสบายใจเพราะว่าอะไรเราไม่ต้องกังวลว่าเออเขาจะตายไม่ตายแต่สมมติว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ยแล้วเขาตายไปแล้วเราก็ต้องมาคิดอีกว่าเฮ้ยการที่เราไม่ใส่เนี่ยมันมันบาปหรือไม่บาปวะอะไรเงี้ยหรือแบบการที่ทำไมเราไม่ใส่ไปตั้งแต่เราจะได้ไม่ต้องมาอะไรมาคิดฟุ้งซ่านเดือดร้อนที่หลังเราเราควรที่ตาม ปกติเนี่ยเราควรใส่เพื่อความสบายใจของเรานะคุณโยม ใจ
จริงๆมันเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าใส่คนไข้ชีวิตที่เหลืออยู่ของคนไข้เนี่ย
อืม
จะทุกข์ทรมานมากจากการใส่เครื่องช่วยหายใจและก็การดูด
อืม อืม
เลือดดูดเสมหะใส่
อืม
ใส่นู่นนี่
อืม
จนเหมือน เหมื อะไรสักอย่างที่แม้แต่คนที่ดูแลเองยังรู้สึกสะเทือนใจจนเกิดการละเมิดกรรมก่อนตายขึ้นมาเลยพระอาจารย์
อืม คืออยากให้ อยากให้ โยมไม่อยากให้โยมตัดสินใจตรงนั้นนะอยากให้โยมบอกว่า แล้วแต่ดุลยดุลยพินิจของคุณหมอแล้วกันดีกว่าใช้คำพูดนี้ดีกว่าโยม
คุณคุณหมอก็จะมาถาม ญาติกับคนไข้
คือพูดถึงไอ้เคส sensitive ตรงนี้เนี่ยคือมันมันมันหนักหนานะคุณโยมไม่ใช่ว่ามันตอบไม่ได้แต่แต่ด้วยความที่เวลาที่ตรงนั้นน่ะมันมันตัวเราเองเนี่ย เราทำไปแล้วเนี่ยเราจะมีความเสียใจย้อนหลังหรือเปล่าเมื่อเวลาถ้าสมมติว่าเราตกลงกันเนี่ยสมมติว่าเราต้องสอบสวนใจของตัวเองดูดีๆก่อนว่าไอ้การใส่ไม่ใส่เนี่ยมันมันเป็นยังไงกันแน่อย่างสมมติว่าเขาบอกว่าไม่ใส่ แต่เราก็ต้องคิดอยู่ในใจของของเราว่าถ้าไม่ใส่ปุ๊บเนี่ย พ่อเราเสียเลยไหมหรือถ้าสมมุติว่าใส่พ่อเราเสียไหมสมมุติว่าเราตัดสินใจว่าเราไม่ใส่ แล้วรู้สึกว่าเออพ่อเราไม่มันเป็นแบบประมาณกึ่งห้าสิบห้าสิบเนี้ยพอเวลาที่มันอยู่กึ่งห้าสิบห้าสิบเนี้ยก็เลยบางคนคิดว่าเออถ้าเราอยากยื้อชีวิตเขาไว้หรือว่า ตอนนั้นอ่ะมันขึ้นอยู่ที่โยมแล้วว่าในใจโยมน่ะอยากจะมีเขาอยู่หรือไม่อยากจะมีเขาอยู่แต่ถ้าเราเป็นห่วงเขา เป็นห่วงเขาไม่อยากให้เขาทรมานหรือไม่อยากให้เขาเจ็บปวดเงี้ยด้วยความที่ใส่ไปปุ๊บมันจะเจ็บปวดแล้วอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีขึ้นมาก็ได้อะไรเงี้ยเราเราก็ชั่งใจตัวเองดูก่อนว่าถ้ามันเกิดเคสอย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยใจเราเนี่ยมันมีเจตนาอยากให้เขาอยู่หรือไม่อยู่แต่สมมุติว่าเราบอกว่าเราไม่ใส่แต่เจตนาเราอยากจะยังไงเราก็จะยังดูแลเขาอยู่จนเลยวินาทีสุดท้ายอย่างนี้น่ะไม่เป็นแต่สมมุติว่าเราบอกว่าไม่ใส่แต่เรารู้สึกว่าอืมก็เดี๋ยวเขาคงจะตายมั้งอะไรเงี้ยเนี่ยคืออันเนี้ยมันล่อแหลมคุณโยมเพราะฉะนั้นเราควรที่จะพิจารณาดูใจตัวเองดูก่อนดูก่อนว่าตัวเราเองเวลาที่บอกว่าใส่ไม่ใส่น่ะใจเรารู้สึกว่าเราอยากจะอยู่กับเขาจนวินาทีสุดท้ายไหมหรือว่าเวลาที่เรา ไม่ใส่หรือใส่เรารู้สึกว่าเออยังไงเขาก็ตายอยู่ดีเงี้ยอย่างเงี้ยมันต้องเป็นเคสเซนซิทีฟอย่างนี้อีกเราต้องทำใจว่าเออถ้าสมมุติว่าเมื่อโยมตัดสินใจไม่ใส่โยมก็ต้องมีมีใจที่แบบว่าเอออยากจะดูจะดูแลเขาจนวินาทีสุดท้ายตราบเขาตราบที่เขายังมีชีวิตอยู่ถ้ามีจิตอย่างเงี้ยมันถือว่ายังไม่ใช่ปาณาติบาตแต่ถ้าสมมุติว่าโยมมีจิตว่าใส่ไม่ใส่มันก็ฆ่าเท่ากันหรอว่าอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนั่นแหละโยมต้องสอบสวนใจตัวเองดูก่อนว่าเราไม่ควรไปในเวนั้นนะเราควรไปในเวที่ดีกว่าเราควรคิดว่าร่างกายของเขา ชีวิตของเขาเนี่ย เรา ควรสอบสวนใจตัวเองดูก่อนว่าเออเราควรใส่ด้วยจิตใจที่หวังดีหรือไม่ควรใส่ด้วยจิตใจที่หวังดีจริงๆหวังดีในส่วนว่าเออไม่ใส่เราก็ รู้สึกว่าเราอยากจะดูแลเขาอยากจะ take care เขาอยากจะอยู่กับเขาจนช่วงวินาทีสุดท้ายด้วยความใส่ใจด้วย ในความรู้สึกว่าไม่ใช่ปัดภาระให้เขารู้สึกว่าแต่ตายไปซะค่าเท่ากันค่าเท่าเดิมอะไรเงี้ยเอออยู่ไม่อยู่ก็เหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าในใจของเราลึกๆปุ๊บเนี่ย เรามีจิตใจที่อยากจะปัดความรับผิดชอบอยากจะให้มันหายไปซะหรืออยากจะไม่มีเขาอยู่อย่างเงี้ยอันนั้นน่ะมันอันตรายของโยมแต่ถ้าสมมติว่าใจของโยมยังรู้สึกว่าเอออยากจะมีเขาอยู่ลึกๆแล้วอยากจะมีเขาอยู่อย่างนั้นน่ะมันไม่มันไม่ผิดแต่ถ้าลึกๆแล้วโยมไม่อยากจะมีเขาอยู่น่ะอย่างนั้นน่ะมันอาจมันอาจจะผิดหรือมันเป็นเคสที่ล่อแหลมอย่างนั้นน่ะให้อยากให้โยมพิจารณาในส่วนนี้มากกว่าว่าโยมอยากลึกๆแล้วโยมอยากให้เขาอยู่หรือไม่อยู่อย่างนั้นถ้าลึกๆแล้วโยมอยากให้เขาอยู่มันก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้าลึกๆแล้วโยมไม่อยากให้เขาอยู่อันนั้นน่ะมีส่วนในความอะไรในความผิด อ่ะมาดูกันต่อมีอีกไหมคุณโยม
นี้ อย่างถ้าเราเคสอย่างผ่าตัดอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราอะไม่ได้ตัดสินใจ แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยหมอเข้าเอกสารมาให้เซ็นเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราเซ็นไปว่าแล้วแต่ดุลพินิจของหมอได้เลย
อือฮึ
โดยที่ถ้าหมอคิดว่ารักษาได้ต่อไหมหรือว่าอะไรไหมโดยไม่ต้องใส่เครื่องออกซิเจนนะแต่เราได้เซ็นไปโดยที่เราไม่ต้องตัดสินใจไง
อือฮึ อือฮึ
ให้หมอเป็นคนตัดสินใจอย่างเงี้ย
อือฮึ
โดยที่จิตเจตนาเราไม่ได้คิดว่าที่จะให้เขาอยู่หรือไม่อยู่
อืม
เคสเนี้ยครับ
อืม ถ้าสมมุติว่าเราให้หมอตัดสินใจเนี่ย คือเราไม่ได้ผิดหรอกเพราะว่าเราก็ต้องดูเจตนาที่เป็นปุพพเจตนาของเราก่อนอย่างที่โยมถามอ่ะปุพพเจตนาของเราลึกๆแล้วน่ะเราอยากมีเขาไหมเราอยากให้เขาอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าลึกๆของของของเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำใจว่าไม่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจากนี้ในสิ่งที่เราทำไป ไว้ใจเถอะว่าเราอยากให้เขามีชีวิตอยู่ จนเท่าที่เขาสามารถอยู่ได้เนี่ยควรทำใจอย่างเงี้ยก่อน ไม่ใช่ว่าบางทีเรา เราสักแต่ว่าเซ็นไปโดยที่เราไม่ได้มีความรู้สึกยั้งคิดยั้งทำอยู่ตอนนั้นน่ะมันก็อาจจะเป็นเสียต่อเรามาเดือดร้อนต่อเราในภายหลังได้เวลาที่เรานึกถึงมันหรือเวลาที่มันเกิดขึ้นในขณะที่ก่อนที่เราจะตายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องเคสพวกนี้โยมต้องสอบสวนใจตัวเองดูก่อนว่าการกระทำที่โยมจะกระทำลงไปเนี่ย เราต้องรู้สึกว่า อยากให้เขามีชีวิตอยู่หรืออยากดูแลเขาจนวินาทีสุดท้ายไหม จะปัดความรับผิดชอบไปให้มันเป็นหน้าที่ของใครของมันหรือเป็นหน้าที่ของร่างกายหรือเป็นหน้าที่ของหมออย่างเงี้ยเราควรจริงอยู่เราบอกว่าขึ้นอยู่ที่ดุลยพินิจของแต่ในใจลึกๆเราก็ต้องรู้สึกร่วมด้วยนะว่าเออลึกๆแล้วเราก็อยากให้เขาอะไรมีชีวิตอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ได้อยากให้เขาตายหรอกอย่างนั้นเราควรสอบสวนใจลึกๆของเราจุดเบื้องลึกหรือความรู้สึกเบื้องลึกของเราด้วยว่าเราอยากให้เขามีชีวิตหรือไม่อยากให้มีชีวิตหรืออยากปัดภาระหน้าที่ให้มันทิ้งไปกันแน่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะคุณโยมมาเรามาเรียนกันต่อนะ ในเรื่องของที่ให้ไปให้ในส่วนของปรมัตถธรรมสี่คือจิตเจตสิกรูปนิพพานเดี๋ยวเราจะกลับมาตรงนี้กันใหม่นะคุณโยมตรงนี้ตรงอกุศลและจิตสองเนี่ยเราเดี๋ยวเราตัวเราเองเราจะกลับมาใหม่ เมื่อเวลาที่ เราได้รู้แล้วว่าปรมัตถธรรมน่ะ ปรมัตถธรรมเนี่ย นั้นมีสี่ คืออะไรคุณโยม จิต เจตสิก รูป นิพพาน เพื่อเราได้รู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าปรมัตถธรรม เราควรมาเข้าใจของคำว่าความหมายของคำว่าปรมัตถธรรมก่อน ปรมัตถธรรมเนี่ยมีความหมายว่า ธรรมที่ไม่มีการผันแปรเปลี่ยนแปลงสลายไป ธรรมที่ธรรมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สภาวะของรูปนามที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สภาวะของรูปนามที่ ไม่มี การ เปลี่ยน สภาวะของรูปนามที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไป คง สภาพ อันนี้คือลักษณะของปรมัตถธรรมแปลว่า ธรรม สภาวะของรูปนามที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปคงสภาพอยู่อย่างนั้นตลอด หรือ สภาวะของรูปนามที่เป็นองค์ธรรม อัน เป็น แล้วก็ ที่ เขียนได้สองแบบนะโยมนะ หรือสภาวะของรูปนามอันเป็นองค์ธรรมอันประเสริฐ ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปคงสภาพอยู่อย่างนั้นตลอด อันนั้นอันนั้นคือความหมายของคำว่าปรมัตถธรรมนะโยม สามารถแยกออกได้ สามบท เป็น ปรมะ บวกอัฏฐะ บวกธรรม ปรมะแปลปรมะแปลว่า
เข้าใจเรื่องของ แล้ว ว่าเป็นจะไม่ อันนี้ค่อนข้าง
อันนี้คือลักษณะของปรมัตถ์นะคุณโยมหรือปรมะ คือปรมัตถะเนี่ยคือแยกออกเป็นปรมะอัฏฐะแล้วก็บวกธรรมะ ปรมัตถธรรมคือแยกออกเป็นสามบทคือปรมะบวกอัฏฐะบวกธรรมะถ้าเขียนสั้นๆก็จะได้อย่างนั้นถ้าเขียนยาวๆก็จะเป็นฝั่งนี้ ขึ้นอยู่ที่โยมชอบสั้นหรือชอบยาวแต่ถ้าเป็นเขียนยาวๆก็จะเป็นปรมัตถะปรมัตถะเนี่ย แยกออกเป็นปรมะบวกอัฏฐะปรมะว่าเป็นธรรมอันประเสริฐคือไม่มีการผันแปรเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดหรือเป็นธรรมที่ประธานในเป็นประธานในอัฏฐบัญญัติและนามบัญญัติส่วนอัฏฐะแปลว่าเนื้อความคือสภาพของรูปนามที่เป็นองค์ธรรมนั่นเอง เมื่อเวลาที่เรารวมสองบทนี้เข้าด้วยกันเราก็จะได้ความหมายว่าสภาพของรูปนามที่เป็นองค์ธรรมอันประเสริฐไม่มีการผิดแปลกผันแปรอย่างใดและเป็นธรรมที่เป็นประธานในอัฏฐบัญญัติและนามบัญญัติสิ่งนี้เขาเรียกว่าปรมัตถะหรือเรียกว่าปรมัตถธรรมนั่นเอง เนื้อความของปรมัตถธรรมนั้นมีใจความย่อๆอยู่สามอันก็คือจิตเจตสิกรูปนิพพานอันนี้เขาเรียกว่าสิ่งที่ เรียกว่าปรมัตถธรรม ไอ้คำว่าปรมัตถธรรมก็คือสิ่งที่มันดำรงอยู่อย่างนั้นตลอด ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงของกาลเวลามันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือยุคไหนสมัยไหนสิ่งเหล่านี้มันก็ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเช่นจิตก็เป็นนามธรรมส่วนเจตสิกก็เป็นนามธรรมรูปเป็นรูปธรรม ส่วนนิพพานก็เป็นสภาวะที่พ้นแล้วจากรูปนามขันธ์ห้าจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์เจตสิกเป็นธรรมชาติที่อาศัยจิตเกิดส่วนรูปคือสิ่งที่มีการอะไรเสื่อมสลายไปเพราะวิโรธิปัจจัยส่วนนิพพานก็เป็นธรรมชาติที่สงบจากรูปนามขันธ์ห้ามันเป็นอย่างนี้ตลอดไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ในส่วนของความจริงที่เราจะต้องได้รับนั้นความจริงนั้นมีอยู่สองอย่างคือ สมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะความจริงนะคุณโยม ผมลบฝั่งนี้ผมหน่อยได้ไหม ความจริงหรือความจริงคำว่าสัจจะเนี่ยความจริงอ่ะมันมีอยู่สองอย่างคือสมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะ สมุติสัจจะเช่นสมมติว่า นั้นแดงนั้นขาวอันนี้มนุษย์อันนี้สัตว์อันนี้เขาเรียกว่าสมุติสัจจะสัจจะคือความจริงมีอยู่สองอย่างคือสัจจะ ความจริง มีอยู่สองอย่าง หนึ่ง สมมุติสัจจะ สอง ปรมัตถสัจจะ คุณโยมสามารถดูไปตามหนังสือได้นะคุณโยม เพราะว่าในหนังสือก็ปรากฏอยู่เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าในหนังสือเนี่ยคุณโยมก็ดูคุณโยมจะได้ ฟังแล้วคุณโยมจะได้เข้าใจ ดูในหน้าสองนะคุณโยม ดูในหน้าดูในหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งแล้วก็หน้าสอง อ่ะโยมดูหน้าที่หนึ่งก่อน โยมหน้าที่หนึ่งข้างล่างคาถาเนี่ยโยมจะเห็นว่า สัจจะหรือความจริงที่พระเจ้าทรงแสดงนั้นนะมีอยู่สองอย่างคุณโยมลองอ่านพร้อมกันสิอยู่ที่หน้าที่หนึ่งเลยหน้าที่หนึ่งเลยคุณโยมหน้าที่หนึ่งหน้าแรกอ่ะหน้าแรกตรงสัมมาสัมพุทธมตุลังคุณโยมนี่ข้างล่าง เนี่ยเห็นไหมจะมีอยู่สองข้อเนี่ย หน้าที่หนึ่งข้างล่างคุณโยมลองอ่านซิว่าการแสดงธรรม ตามความเป็นจริงของพระพระพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีสองประการคือคุณโยมลองอ่านไป
การแสดงธรรมตามความเป็นจริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีอยู่สองประการคือ หนึ่ง ทรงแสดงธรรมตามความเป็นจริงของสมมุติว่า ชื่อว่าสมมุติสัจจะ
ได้แก่พระสูตรพระวินัยปุคละบัญญัติสองทรงแสดงธรรมตามความเป็นจริงของสภาวะชื่อว่าปรมัตถสัจจะได้แก่พระอภิธรรมหกคัมภีร์เว้นปุคละบัญญัติ คำว่าสมมุติสัจจะแปลว่าจริงตามสมมุติเช่นสมมุติว่าโยมเป็นคน มันก็เป็นจริงนะคนใช่ไหมแต่เป็นจริงแบบอะไรจริงแบบสมมุติขึ้นว่าเออลักษณะอย่างนี้สมมุติว่าคนลักษณะอย่างนี้สมมุติว่าสัตว์ลักษณะอย่างนี้สมมุติว่าช้างลักษณะอย่างนี้สมมุติว่าโต๊ะลักษณะอย่างนี้สมมุติว่าเก้าอี้ลักษณะอย่างนี้สมมุติว่ากล้องนี่เขาเรียกว่าจริงอะไรจริงตาม